สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้รอบรั้ว บัญชีกลางครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกันในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างแต่เราจะไม่ได้พูดคุยกันในทุกกระบวนการนะฮะเราจะเจาะในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการร่างขอบเขตของงานหรือว่า ที โอ อาร์ ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนแรกของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่มีความสำคัญมากๆที่จะทำให้งานจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้นสำเร็จหรือไม่ก็ตามหรือได้สิ่งที่เราต้องการจ้างตามที่ต้องการหรือไม่ก็อยู่ที่ขอบเขตของงานหรือว่า ที โอ อาร์ นี่แหละครับและวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สามารถแสงลินกองการพัสดุภาครัฐครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับผอม่อนครับ
ขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยกันอาจารย์อาจารย์ให้เกียรติมาคุยกันหลายเทปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เทปนี้ก็เป็นเทปหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยคือการร่าง ที โอ อาร์ ทีนี้ผมอยากถามท่านอาจารย์สามารถอย่างนี้ครับว่าความสำคัญของการร่างขอบเขตของงานหรือว่า ที โอ อาร์ นี่คืออะไรครับ
ที โอ อาร์ นะครับก็เป็นจุดเริ่มของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่ง ที โอ อาร์ ก็คือร่างขอบเขตของงานนะครับ เพื่อให้เป็นข้อกำหนดเงื่อนไขในเอกสารที่แสดงรายละเอียดข้อมูลรายการเทคนิครายละเอียดต่างๆ ที่จะแจ้งให้กับผู้ประกอบการหรือผู้ที่เข้าร่วมเสนอราคาทราบความต้องการของหน่วยงานของรัฐ หรือว่าของผู้ซื้อหรือผู้ว่าจ้างนั่นเอง ดังนั้นรายละเอียดตรงนี้เป็นรายละเอียดที่ทางหน่วยงานจะต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรผู้เสนอราคาก็จะได้ยื่นมาถูกต้อง
อืม
ซึ่งมันอาจจะมีผลต่อราคา มีผลต่อรายละเอียดอะไรต่างๆรวมไปจนถึงกระบวนการขั้นตอนการตรวจรับ
ครับ
แล้วก็รวมไปจนถึงขั้นตอนที่รัฐจะได้ของมีคุณภาพหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการการกำหนด ที โออาร์
อื
ตรงนี้เช่นกัน
มถ้าพูดสั้นๆเข้าใจง่ายๆก็เหมือนกับ ที โอ อาร์ นี่ก็คือการบอกว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมฮะต้องการอะไรก็คือกำหนดไปว่าขอบเขตของงานการที่จะทำงานหรือว่าซื้อจ้างครั้งนั้นน่ะคืออะไรระบุให้ชัดเจน
ใช่ครับ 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 ก็ก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสเปคของของที่ซื้อจ้าง
ครับ
ระยะเวลาที่เขาต้องดำเนินการ
อืม
เพราะมันจะมีผลหมดนะฮะว่าเราต้องการรวดเร็ว
อืม
เราต้องการช้าแค่ไหน รวมไปจนถึงค่าปงค่าปรับรายละเอียดอะไรต่างๆ ที่ทางผู้ประกอบการจะนำไปเป็นเหตุในการตัดสินใจเช่นกันว่าโครงการนี้ควรยื่นหรือไม่ควรยื่นหรือว่าอะไรโครงการนี้เขาทำได้ไหม
อ๋อ อืมอืมอืม
เหมาะสมไหม รวมจนถึงเนื้อเงินกับเนื้องานอะไรต่างๆ พวกนี้มันเหมาะสมกันด้วยหรือไม่ครับ
อ๋อครับทีนี้เรามาคุยกันต่อในเรื่องขององค์ประกอบของ ที โอ อาร์ กันเลยว่าการเขียน ที โอ อาร์ เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ต้องกำหนดไว้ในขอบเขตของงานครับ
ครับ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นก่อนพรบจัดซื้อจ้างปี หกสิบ ก็จะไม่มีรายละเอียดชัดเจนนะเนาะว่าไอ้การกำหนด
ครับ
ที โอ อาร์ เนี่ยควรจะมีหัวข้ออะไรบ้าง แต่อย่างไรก็ดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือทางคณะกรรมการวินิจฉัยก็ได้ออกหนังสือเวียนวหนึ่งห้าเก้า ยี่สิบ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยฮะ
อืม
ออกมาบอกว่าในการกำหนด ที โอ อาร์ ก็เป็นประเด็นสำคัญ ดังนั้นเรื่องพวกนี้ก็ควรจะมีรายละเอียดเพื่อให้ส่วนราชการมีหลักปฏิบัติเป็นไปในทางเดียวกันว่า
ครับ
ที โอ อาร์ ควรจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งตามวหนึ่งห้าเก้านี่ก็จะมีอยู่ประมาณ เก้า หัวข้อหลักๆจริงๆมีสิบนะแต่หัวข้อที่สิบนี่ก็จะเป็นเรื่องของกำหนดระยะเวลาการรับประกันชำรุดบกพร่องนี่ก็จะใช้คำว่าถ้ามี
อืมเก้าเรื่องครับอ๋อ อืม
ส่วนอีกเก้าหัวข้อนี่ก็จะเป็นหัวข้อหลักที่หน่วยงานควรจะต้องมีครบตามวหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า หนึ่งก็อย่างเช่นความเป็นมา สอง วัตถุประสงค์ สาม คุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ
อืม
สี่ ในเรื่องของรายละเอียดสเปคหรือรูปแบบรายละเอียดถ้าเป็นงานก่อสร้าง
ครับ
ห้า กำหนดเวลาส่งมอบ หก ก็คือเกณฑ์การตัดสิน เจ็ด เป็นเรื่องของเงินงบประมาณ แล้วก็จะเป็นเรื่องของงวดงานงวดเงิน เก้า ก็จะเป็นเรื่องของอัตราค่าปรับ และ สิบ ก็คือเรื่องของกำหนดระยะเวลารับประกันชำรุดบกพร่องก็จะมีประมาณ
อืม
สิบ หัวข้อตามวหนึ่งห้าเก้า นะครับที่ตอน
หลักๆก็คือมีสิบหัวข้อแต่ว่าเก้าข้อเนี่ยต้องมีแน่ๆแต่ข้อสุดท้ายคือเรื่องของการรับประกัน
ใช่ครับ ใช่ครับรับประกันนี่มันอาจจะมีบางเรื่องที่อย่างเช่นซื้อวัสดุซื้อกระดาษอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่มีรับประกันซื้ออะไรที่มันใช้ไปหมดไปมันก็อาจจะไม่ต้องมีรับประกันใช่ฮะลักษณะอย่างเงี้ยดังนั้นเรื่องตรงนี้ก็เลยเป็นดุลพินิจที่อาจจะไม่มีก็ได้ให้หน่วยงานพิจารณาแต่ถ้าเรื่องไหนต้องมีและหน่วยงานไม่ใส่ก็มีปัญหาเหมือนกันวันนี้ก็ให้ระวังไว้นิดนึง
อาจจะไม่ต้องมีก็ได้ ครับ อื ม อ๋อ วัสดุสิ้นเปลือง อืม อืม ครับ อันนี้คือองค์ประกอบนะองค์ประกอบของการร่าง
ใช่ครับ
ที โอ อาร์ ทีนี้ทราบองค์ประกอบแล้วต่อไปคุยกันต่อในเรื่องของใครที่เป็นผู้ที่ต้องร่าง ที โอ อาร์ ของการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้นๆครับ
ก่อนปี หกสิบ เนี่ยเราก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าใครจะต้องเป็นข้อกำหนดซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาพอสมควรในอดีตก็จะเป็นข้อโต้แย้งกัน
อืม
ว่าใครต้องมีหน้าที่ไอ้ผู้ใช้งานหรือใครต้องกำหนดพอหลังจากมีพรบจัดซื้อจัดจ้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกมาพรบนี้ก็มีตัวระเบียบกระทรวงการคลังข้อ ยี่สิบเอ็ด นี่ก็กำหนดหน้าที่ชัดว่าให้หน่วยงานมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการออกขอบเขตของงานหรือรายละเอียดหรือคุณลักษณะที่จะซื้อหรือจ้างโดยให้แต่งตั้งอาจจะเป็นอยู่ในรูปของบุคคลก็ได้ถ้าวงเงินที่ไม่สูงหรืออาจจะตั้งอยู่ในรูปของคณะกรรมการร่าง ที โอ อาร์ ก็ได้ในกรณีที่หน่วยงานเห็นว่าควรจะอยู่ในรูปของคณะกรรมการหน่วยงานต้องเป็นคนตั้งขึ้นมาตามที่ระเบียบกำหนดในข้อ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นหน่วยงานอาจจะกำหนดได้ตามความเหมาะสมจำเป็นว่าใครควรจะเป็นผู้กำหนด
ทีนี้เรื่องของการแต่งตั้งผู้ที่ร่าง ที โอ อาร์ อาจารย์สามารถบอกเราว่าก็คือต้องมีการมอบหมายมีการแต่งตั้งให้ชัดเจนคือต้องเป็นการเขียนแต่งตั้งคำสั่งเลยหรือว่ามอบหมายยังไง
คือในนั้นใช้คำว่าแต่งตั้งหรือก็ควรจะมีลายลักษณ์อักษรชัดเจนว่าเขาได้รับแต่งตั้งหรืออาจจะมอบหมายก็ได้สำหรับกรณีที่วงเงินอาจจะไม่สูงมากตัวระเบียบก็เขียนในลักษณะอย่างนั้นอาจจะไม่ได้ตรงขนาดออกต้องเป็นคำสั่งถ้าเกิดวงเงินมันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเขาก็ต้องได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรมาจากผู้มีอำนาจตามที่ระเบียบกำหนด
อืม ครับ อ๋อครับ แล้วคนที่ได้รับมอบหมายหรือแต่งตั้งตรงนี้ครับควรจะมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้าง
เมื่อแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้กำหนด ที โอ อาร์หรือร่างขอบเขตของงานที่จะซื้อจ้างนั้นเนี่ยดังนั้นคนได้รับแต่งตั้งหลักๆเนี่ยก็ควรมีความรู้ในเรื่องนั้น
ครับ คือในงานที่จะจ้าง
ที่จะซื้อจ้างนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสมมติตั้งไปเจ็ดคนต้องมีความรู้ทุกท่าน
อ่าครับ อ่า
กรณีบางหน่วยอาจจะมีบุคลากรน้อยมีอยู่ห้าคนอย่างเงี้ยแต่ต้องตั้งสามคนแต่ก็อย่างน้อยก็ควรจะมีสักหนึ่งคนที่มีความรู้ในเรื่องนั้นหรือถ้าเป็นไปได้ไม่มีเลยเนี่ยก็ควรจะขอความร่วมมือหน่วยงานอื่นที่เขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องนั้นเนี่ยขอเข้ามาร่วมเป็นกรรมการด้วยก็ได้เพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญโดยเฉพาะถ้าเป็นวิธีที่เราแข่งขันวงเงินสูงๆหน่อยแต่ถ้าวงเงินแบบวงเงินไม่เยอะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต้องแข่งขันอะไรเยอะมากหรือว่ามันไม่ได้มีความยุ่งยากซับซ้อนมากนี่ก็อันนี้หน่วยงานอาจจะไม่ได้ต้องตั้ง
ครับ ที่มีความรู้อ๋อ
ที โอ อาร์ ที่จะต้องมีบุคลากรจำนวนเยอะก็ได้
อืมครับทีนี้ในเรื่องของ ที โอ อาร์ ก็จะมีการจ้างหลายประเภทเนาะอาจารย์สามารถอธิบายหน่อยว่า ที โอ อาร์ ที่เกี่ยวเรื่องการจ้างทั่วไปหรือว่าการจ้างที่มันไม่ยุ่งยากมากกับงานก่อสร้างมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ถ้าดูตามระเบียบกระทรวงการคลังปี สอง องพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ด แยกเป็น สอง กรณีนะครับซื้อจ้างทั่วไป
อืม
กับงานก่อสร้างซื้อจ้างทั่วไปนี่ก็บอกไว้ชัดเลยว่าต้องแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ
อืม
ขอบเขตของงานหรือรายละเอียดส่วนงานก่อสร้างเนี่ยก็จะบอกไว้แค่ว่าให้แต่งตั้งผู้กำหนดแบบ
อื
นะไม่ได้พูดถึงเรื่องของ
ม
TOR
ครับ
แต่แนวทางในการวินิจฉัยบอกว่าถ้าจะตั้งด้วยก็ได้ก็ใส่ไปในคำสั่งเพิ่มเติมว่านอกจากกำหนดแบบแล้วมีหน้าที่กำหนด TOR ขอบเขตของงานด้วยก็ได้
อืม
ดังนั้นตัวระเบียบตัวหลักการเนี่ยมันจะแยกกันว่าซื้อจ้างทั่วไปต้องมีแน่นอนเพราะมันต้องมีรายละเอียดชัดเจนส่วนก่อสร้างโดยส่วนใหญ่ทำตามแบบดังนั้นก็จะเน้นเรื่องแบบกำหนดแบบขึ้นมาแต่ถ้าจำเป็นโครงการใหญ่หรือมีรายละเอียดที่ต้องกำหนดขอบเขตขึ้นมาด้วยก็สามารถแต่งตั้งเพิ่มไปในคำสั่งด้วยก็ได้ว่าในงานก่อสร้างเนี่ยฮะมีหน้าที่กำหนดแบบหรือกำหนดขอบเขตของงานหรือรายละเอียดด้วยก็สามารถจะทำได้เช่นกัน
ครับ อืม โอเคครับในเรื่องของการที่เป็นคณะกรรมการร่าง TOR ตัวกรรมการเองเนี่ยควรจะให้ความสำคัญในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของการทำ TOR เนี่ยครับ
อย่างแรกเลยคิดว่ากรรมการควรจะต้องทราบว่าความต้องการที่ของงบประมาณมาเราต้องการได้ของยังไงสินค้าหรือซื้อจ้างอะไรก็เป็นเรื่องที่หน่วยงานจะต้องศึกษาและก็ให้สอดคล้องกับเรื่องงบประมาณที่ได้รับก็ต้องตรวจสอบเรื่องงบประมาณเหมือนกันเมื่อเราได้งบประมาณมาเท่าไหร่เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะเขียนในข้อกำหนดแล้วก็ต้องศึกษารายละเอียดต่างๆว่ารายการพวกนี้มันมีข้อกำหนดกฎหมายข้ออะไรต่างๆบ้างเพราะของบางอย่างมันอาจจะมีกฎหมายเป็นการเฉพาะที่หน่วยงานจะต้องเขียนให้สอดคล้องเพราะว่าเจอเหมือนกันว่าหลายๆเรื่องกำหนดไม่สอดคล้องกฎหมายซึ่งจะทำให้การดำเนินการขัดไปเลยและจะส่งผลให้การจัดซื้อจ้างนั้นอาจจะไม่ชอบด้วยหรืออาจจะเป็นเหตุให้ผู้ที่เข้ามายื่นเสนอราคามีองค์ประกอบหรือคุณสมบัติไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดดังนั้นกรรมการ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
TOR ก็ต้องตรวจสอบอีกเหมือนกันแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดของสินค้าหรืองานที่จะซื้อจ้างก็ต้องตรวจสอบนิดนึงว่าเราควรจะใช้เกณฑ์อะไรในการพิจารณาในการตัดสินระยะเวลาความเหมาะสมสมมุติว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไม่เคยซื้อจ้างอันนี้อาจจะยุ่งหน่อยแต่ถ้าเป็นเรื่องที่หลายๆหน่วยงานก็เคยทำมาแล้วอาจจะศึกษานิดนึงว่าประเด็นปัญหาเรื่องพวกนี้มันเกิดอะไรบ้างการเขียน
อืม อืมอืม อืม
TOR แบบไหนมันไม่ชอบเขียนแบบนี้มีปัญหากับหน่วยงานตรวจสอบเขียนแบบนี้กรมบัญชีกลางเคยตอบไปแล้วว่ามันไม่ชอบไม่ถูกต้องอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ดีเห็นไหมครับหรือว่าเป็นการหาข้อมูลตั้งแต่ต้นซึ่งหลายๆเรื่องที่เจอคือบางทีกรรมการอาจจะไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลพวกนี้ประเด็นหลักๆที่เจอหลายๆเรื่องโดยเฉพาะหน่วยงานที่อาจจะไม่มีความเข้าใจเรื่องพวกนี้เลยหรือว่าบุคลากรมันมีจำนวนจำกัดและตั้งเข้ามาแล้วเขาอาจจะไปก๊อปหรือไปล้อสเปคหรือ
อืมครับ อืม
TOR หน่วยงานอื่นเข้ามาแล้วก็ไม่เข้าใจบริบทต่างๆก็จะเป็นความสุ่มเสี่ยงขึ้นมาได้โดยเฉพาะเป็น TOR ที่อาจจะเกิดการแข่งขันหรือว่าผ่านน้อยรายอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ครับ ในเรื่องของการร่าง TOR อาจารย์สามารถก็อยู่ในคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ด้วยอยากถามอาจารย์อย่างนี้ครับว่าในเรื่องของการร่างขอบเขตของงานมีประเด็นที่ยื่นอุทธรณ์เข้ามาเยอะไหมครับแล้วก็มีประเด็นไหนบ้างที่มีเข้ามาบ่อยๆอ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็อุทธรณ์เรื่องสเปคกับอุทธรณ์ขั้นตอนการพิจารณาของกรรมการอาจจะไม่ตรงสเปคมีทั้งกรณีที่เขาโดนตัดสิทธิ์เอง
ครับ อืม
กับอุทธรณ์คุณสมบัติของผู้ชนะประเด็นหลักๆอย่างเช่นการกำหนด TOR ของหน่วยงานที่อาจจะไม่เปิดกว้างมาตราเก้านะครับที่เราเรียกว่าล็อกสเปคก็เป็นประเด็นเยอะเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผู้ค้าเองหลายๆส่วนก็หาข้อมูลรายละเอียดที่เป็นการกำหนดที่ขัดกับหนังสือเวียน
อื ม อืม
ที่กรมบัญชีกลางหรือคณะกรรมการวินิจฉัยนี้ออกไปหลายๆกรณีตอนนี้ผู้ค้าก็ทราบหนังสือเวียนแล้วเหมือนกันว่าอ๋อมีข้อกำหนดแบบนี้ห้ามกำหนดนะดังนั้นหน่วยงานยังไปกำหนดอยู่หรือไปกำหนดขัดกับหนังสือเวียนดังกล่าวเช่นหนังสือเวียนวสอง สี่ สิบแปดพฤษภาคมหกสามเป็นเรื่องหลักอีกเหมือนกันที่คนที่รับแต่งตั้งเนี่ยศึกษาตัวนี้นิดนึงว่าเราต้องไม่กำหนดให้ขัดเพราะว่าถ้ากำหนดขัดปุ๊บเวลาเขาอุทธรณ์เข้ามาก็จะสั่งให้ยกเลิกหรือว่าพวกการร่าง TOR ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวหนึ่งสอง สองศูนย์สาม ถ้าเป็นจ้างที่ปรึกษา ส่วนวเก้าแปดเก้า ก็จะเป็นเรื่องของงานนิทรรศการหรืออีเวนต์ส่วนวหนึ่งเก้าแปด ก็จะเป็นซื้อจ้างทั่วไป ถ้าเขาโต้เข้ามาก็ต้องระวังเหมือนกันว่าเป็นการกำหนดสอดคล้องไหมถ้าเป็นเรื่องที่ไม่สอดคล้องนี่ก็อาจจะมีประเด็น นอกจากนั้นก็อาจจะอุทธรณ์ว่าเป็นเรื่องที่หน่วยงานพิจารณานอกเหนือ ที โอ อาร์นะครับ
อาจารย์สามารถครับถ้ามีการทำประชาวิจารณ์ของ ที โอ อาร์ ฉบับนั้นแล้วอุทธรณ์ได้ไหมครับ
ทำประชาวิจารณ์ไปแล้วเนี่ยก็คือขึ้นวิจารณ์ตามที่กฎหมายกำหนดในถ้าหน่วยงานมีการขึ้นวิจารณ์ ที โอ อาร์ ไม่น้อยกว่าสามวันทำการเพื่อเปิดให้สาธารณชนหรือผู้สนใจหรือใครก็แล้วแต่สามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบหรือเข้ามาโต้แย้งหรืออะไรต่างๆได้ว่า ที โอ อาร์ ควรกำหนดหรือไม่กำหนดหรือเหมาะสมไหมดังนั้นถ้าหน่วยงานขึ้นวิจารณ์ ที โอ อาร์ ไปแล้วแล้วผู้เสนอราคารายใดไม่วิจารณ์ตามกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในส่วนของข้อสอบบอกว่าถ้าผู้เสนอราคารายใดไม่ได้วิจารณ์ ที โอ อาร์ ก็จะอุทธรณ์ ที โอ อาร์ นั้นไม่ได้
อืม
นี้มีประเด็นอีกเหมือนกันว่าถ้าเขาวิจารณ์หนึ่งข้อแต่โดนตัดสิทธิ์สามข้อแล้วมาอุทธรณ์ทั้งสามอันนี้ก็ต้องห้ามเหมือนกันนะดังนั้นต้องวิจารณ์ทั้งสามข้อแล้วถึงจะใช้สิทธิอุทธรณ์ได้ถ้าผู้เสนอราคาใดๆไม่วิจารณ์แล้วมาอุทธรณ์อันนี้ใช้สิทธิอุทธรณ์ไม่ได้ก็จะเป็นข้อสำคัญอีกอันหนึ่งเหมือนกันว่าเมื่อรัฐเปิดโอกาสให้วิจารณ์แล้วผู้เสนอราคาต้องติดตามด้วยเหมือนกันนะแล้วโครงการนี้หน่วยงานมีการนำไปขึ้นวิจารณ์ไหมถ้ามีขึ้นผู้เสนอราคาก็ต้องเข้ามาให้ข้อเสนอแนะหรือวิจารณ์ก่อนดังนั้นถ้าเกิดไม่เข้ามาวิจารณ์ก็จะเสียสิทธิ์ทันทีถ้าเกิดกรณีโดนตัดสิทธิ์หรือแม้ไม่โดนตัดสิทธิ์แล้วจะหยิบ
ครับ
ที โอ อาร์ นี้ขึ้นมาก็ต้องห้ามอุทธรณ์เช่นกัน
ครับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับอยากให้อาจารย์สามารถฝากในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการร่างขอบเขตของงานกับท่านผู้ชมหน่อยว่ามีประเด็นอะไรอีกที่อยากจะฝากเป็นพิเศษครับ
อย่างที่เรียนนะครับต้องศึกษานิดนึงแล้วก็การร่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐเนี่ยนะครับถึงแม้เกณฑ์กติกาจะซื้อราคาต่ำแต่จริงราคาต่ำก็ต้องเหมาะสมด้วย
อืม
รัฐใช้เป็นประโยชน์คุ้มค่า
ครับ
ดังนั้นหน่วยงานศึกษานิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยบางทีพอไม่ได้ศึกษาก็กำหนดแบบทั่วๆไปก็อาจจะได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพดังนั้นถ้าเกิดมีการศึกษาหาข้อมูลเตรียมข้อมูลรายละเอียดต่างๆศึกษาจากสินค้าต่างๆว่าจะเขียนยังไงให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพและการกำหนดสินค้าคุณภาพนั้นยังเป็นไปตามหลักการของกฎหมายระเบียบนะฮะก็คือยังเปิดกว้างเกิดการแข่งขันและได้สินค้าที่มีคุณภาพรัฐก็จะได้ประโยชน์และตัวผู้กำหนดเองก็ไม่มีความสุ่มเสี่ยงต่อให้เขาร้องหรืออุทธรณ์เข้ามาเราก็สามารถตอบและก็ชี้แจงได้ว่าสิ่งที่เรากำหนดนะครับมันไม่เป็นการล็อกสเปคกันนะและก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของรัฐนอกจากนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับศึกษาหนังสือเวียนต่างๆโดยเฉพาะหนังสือเวียนเพราะว่าหลายๆเรื่องตอนนี้อุทธรณ์มันฟังขึ้นเนื่องจากกำหนดขัดกับหนังสือเวียนทีว่าไม่ชอบทีว่าขัดไม่เปิดกว้างให้เวลาไม่เพียงพอไม่เหมาะสมไม่สอดคล้องกับกฎหมายระเบียบหลายๆกรณีซึ่งเป็นเหตุให้ทั้งกระบวนการจัดซื้อจ้างอาจจะล่าช้ายิ่งโดยเฉพาะปลายปลายปีงบอาจจะตกถ้ามีประเด็นตรงนี้เข้ามาแล้วทำให้ต้องทำงานหลายๆรอบต้องไปกำหนดใหม่ไปดำเนินการใหม่ขั้นตอนใหม่ส่วนคนจะอุทธรณ์หรือโต้แย้งวิจารณ์อันนี้เราอาจจะห้ามไม่ได้แต่ในเมื่อเรากำหนดแล้วเราสามารถตอบชี้แจงได้ถ้าลักษณะอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็จะเกิดประโยชน์ทั้งตัวหน่วยงานเองและก็ตัวผู้กำหนดด้วยที่จะไม่เกิดปัญหาในอนาคตนะครับ
อืม ขอบคุณครับอาจารย์ครับท่านผู้ชมได้ประโยชน์มากๆเลยนะในเรื่องของการร่างขอบเขตของงานหรือว่า ที โอ อาร์ ครับและช่วงสุดท้ายของรายการเรามีท่าประจำรายการครับรู้รอบรั้วบัญชีกลางครับ
บัญชีกลาง